วันนี้เรามาดูดอกลำไยนะครับ แปลงของ อาลู่กับพี่อ้อนะครับ เป็นแปลงเช่านะครับที่อยู่ที่สำโรงนะครับ ณ ปัจจุบันสูตรสารทางใบกำลังทำงานที่ออก 100%เลย แต่แปลงเนี้ครับมีสภาพแวดล้อมที่อาจจะพื้นดินที่แฉะมากพอสมควรนะครับ สภาพแวดล้อมเลยคือใบอาจจะไม่ได้งดงามมากเพราะดินมันแฉะนะครับ แต่ตอนนี้เราทำให้ออกดอกมาได้แล้วนะครับ เกือบทุกต้นน่าจะออกมาเต็มที่ที่ต้นลำไยรอรับได้นุช นะครับ มันมีกิ่งไหนมันออกมาหมดเลย เดี๋ยวมาดูกันว่า หลังจากนี้ไปเราแนะนำให้อาลูฉีดพ่นอะไร ดูใกล้ๆนะฮะ เขตนี้เป็นเขตที่สำโรงนะครับสำโรงก็จะมีฝนตกอยู่เรื่อย 2-3 วันตกทีนึงนะครับ ก็ความชื้นก็ยังดีอยู่นะครับ ไม่ได้แดดแรงเกินไปณปัจจุบันช่อนี้ก็จะเป็นตัวผู้ตัวเมียสลับกันนะครับ แล้วก็ดูให้เห็นว่าก้านช่อสมบูรณ์ก้านช่อสวยนะครับ แล้วก็ยาเชื้อราที่ลงตัว อันนี้คือยาเชื้อราก็ธรรมดาเลย เพราะว่าอากาศคือเขาไม่ได้เบียดมากครับ ก็ใช้ปกติไป นี่นุชมาดูช่อนี้ ในช่อเดียวกันในต้นเดียวกันนะครับ จะเห็นฝั่งนู้นยังไม่โรยใช่ไหม ยังไม่ติดใช่ไหมนุชเป็นตัวเมียตัวผู้ผสมกันแต่ฝั่งนี้ครับ
จ้ะ จ้ะใช่
มีการติดของตัวเมียแล้ว เห็นไหมฮะนี่ตัวเมียติดแล้วเห็นไหม นะมันต่างกันเลยเห็นไหม
ค่ะ
ในต้นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะการออกหรือการดึงของลำไยมีผลต่อการ ติดลูกด้วยนะ
อา
บางทีถ้ามันออกทีเดียวพึบเลยอ่ะมันก็จะบานเหมือนกันหมดนะครับแต่ถ้าเกิดมีการทยอยทยอย
จ้ะ จ้ะ
เพราะฉะนั้นผมเลยไม่แนะนำให้ดึงเร็วเกินไป หรือพยายามอย่าให้ออกเร็วเกินไปนะครับ แต่ทีเนี้ยเราควบคุมได้ไหมนุช
ไม่ได้อีกอะแหละ
ควบคุมไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาอยากจะออกก็ออกนะฮะ
ใช่ ค่ะ
บางทีแบบต้นสมบูรณ์จัดใบสวยจัดอยากออกเร็วอะก็คือบางทีใช้ซิงค์แค่2รอบยาวแล้วอะ
ใช่
หรือบางคนแบบฉันยังไม่ได้ดึงยาวแล้วอะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นปัจจัยที่เหนือการควบคุมจริงๆ
ค่ะ
แต่สุดท้ายผมหวังว่าทุกคนถ้าออก 100% แล้วยังไงก็ต้องติดครับ
ค่ะ
ใช่ อันนี้ก็ผ่าดอกก็จะมีโบโลแคลนะครับ ทีนี้ครับ ถ้าอัตราการติดของเรารู้สึกว่ากังวลมากเราใส่โบโลแคล7ขีดได้เลยนุช
อืม
ใช่ใส่เมกะซิงค์5ขีดโบโลแคล7ขีดเกตวอลบูคิเลตเต็ม max ไปเลย
จังหวะนี้เราต้องทำให้ตัวเมียที่มันจะติดไม่ร่วงหลุดไป
นะครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นโบโลแคลสำคัญสุดครับ
ค่ะแล้วก็การพ่นที่
ใช่ 7ขีดไปเลยใช่ที่ที
การพ่นที่เป็นละออง
แล้วก็พ่นบ่อย
ใช่
พ่นบ่อยเลย แล้วก็ดูเรื่องยาเชื้อรากับหนอนดีๆด้วยเพราะว่าบางทีเนี่ยมันมีหนอนกินเห็นไหมมันแห้งไปเห็นไหม
ค่ะ สมัยก่อนเราทิ้งเนาะสมัยก่อนเลยทำพอดอกบานทิ้งเลย
ใช่ครับใช่ ทิ้งเลยให้ผสมเกสรอะไรเงี้ยไม่ได้นะฮะไม่ได้
ทิ้งไม่ได้ อากาศเปลี่ยนศัตรูพืชเปลี่ยน
ครับปัจจุบันนี้จะต้องปรับเปลี่ยนแนวทางตามอากาศที่เปลี่ยนแปลงไป
ค่ะ ใช่จ้ะ
นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าที่ใครแดดร้อน แดดแรงฝนไม่ค่อยตก สามารถพรมน้ำได้บ่อยๆนะพรมน้ำบ่อยๆนะ แต่ไม่ต้องแบบแฉะเกินนะครับ
อย่าให้เยอะนะ
ใช่ครับ
ลำไยดอกบานไม่ชอบน้ำ
ใช่ครับ แต่ก็ไม่อยากให้ขาดซะเกินไป เพราะฉะนั้นฝนตกแบบตกๆหยุดๆแบบเขตสำโรงอย่างเงี้ยโอเคเลย
ก็อย่าให้เหี่ยว
เหมาะกับการดอกบานของลำไยมากนะครับโหดอกโอเคมากเลยนะฮะเนี่ย อันนี้ก็ เป็นบรรยากาศสวนอาลู่นะครับ คนฉีดก็โอเคนะ
จ้ะ
เนียนตาดีออกใกล้เคียงกันหมดเลย ฝีมือจริงๆ ลาไปก่อนนะครับ กับสวน ที่มีดอกลำไยบานสะพรั่ง ของสวนอาลู่และก็พี่อ้อนะครับ